ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และลูกไก่โตเกียวอืมปังไม่หยุดนะฉุดไม่อยู่งานเข้ารัวๆวันนี้วันที่สามสิบออกรายการสามรายการบอกลูกว่าถ้าไม่ปังไม่ดัง พ่อไม่ให้กลับบ้านนะลูกอืมก่อนจะเข้าคอนเสิร์ตเย็นนี้นะคะมาฟังเสียงกันชัดๆ
ซื้อบ้านเงินสดเลิศที่สุดในประเทศไทย
เงินสด สามสิบล้านนะคะ
โอนบ้านเสร็จ รอคุยผลิตภัณฑ์นะคะบ่ายแก่ๆ แล้วก็ตอนช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวไปชลบุรีเลยค่ะ นะคะจะ
นี่ฟังเอานะคะทุกคน
โอนบ้านวันนี้เลย
เนาะชีวิตผู้ใหญ่บ้านนะมีแต่งานงานงานเข้ารัวๆทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งขายของทั้งงานคอนเสิร์ตอ่าอย่างบอสบอยศิริชัยพูดเลยว่าไง โอ้โตเกียวปุดปิดฤดูกาลไม่มีจริงนะเพราะมีงานเข้าแทบทุกวันเนาะโอ้ยไม่จากงานอืมคอนเสิร์ตก็แทบทุกวันเนาะเว้นวันสองวันก็จะมีงานนะแต่คนอื่นเขาปิดฤดูกาลเพื่อซ้อมใหญ่แต่โตเกียวรับทัวร์นะในร้านอาหารนะปังมากอย่างวันนี้ออกรายการทีวี นะ Workpoint สามรายการเสร็จแล้วต่อคอนเสิร์ตยามเย็นพี่น้องคะป่าปื้มปีติเคลียร์ดราม่าทุกประเด็นนะฮะดราม่าไม่ต้องเกาะใครสร้างขึ้นได้เนาะสร้างเกต engagement ตัวเองได้และเคลียร์จบได้สวยๆเพียงแค่ข้ามคืนพี่น้องคิดเห็นเป็นจังไดผู้บริหารหัวใจเพชรช่วงนี้มีคนถามว่ายายจ๋าไม่เห็นพูดถึงผยบเลยตอนนี้ปลื้มปิตินะปลื้มปิ่มกับความเจริญรุ่งเรืองของเขาและความน่ารักฟินฟินฟินจิ้นจิกหมอนกับเพื่อนรักเพื่อนซีเนาะกับน้องเบสคำสิงนะคะความน่าฮักเอ่อความหวังอยู่ในใจถ้าเขาเป็นคู่กันในวันข้างหน้าอุ้ยกระฟินนำตาฮักคักเนาะเออเด็กน้อยตัวเด็กน้อยเนาะมีความน่าฮักตาฮักนะถ้าเป็นไปบ่ได้ก็เป็นเพื่อนเป็นฟิน เป็นฟินว่าซั่น <laughs> เป็นเพื่อนกันนะคะดูแลเอ่อทำงานร่วมธุรกิจร่วมสร้างคอนเทนต์ร่วมกันหาเงินหาทองไปพี่น้องคะ เออความสุขในช่วงนี้นะในหัวใจของเราที่มีให้กับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และลูกไก่โตเกียวเดินสายจะว่านะห้าได้อ่ะอืมนะ จริงๆสดใสสัมภาษณ์เมื่อวานเด่นชัดทุกคำไม่ว่าเรื่องบ้านยโส อ่ะปล่อยให้ไปตามกฎหมายนะคะ เนาะไม่ต้องรีบร้อนมีผู้ทำงานให้นะไปตามกฎหมายเป็นคำตอบออกจากสัมภาษณ์ไม่ว่าสัมภาษณ์เรื่องชุดนอนเคลียร์จบผ่านมาแล้วเคยใช้มาแล้วไม่คิดอะไรนะเนาะต่อไปแต่ผลงานนะฮะในวันข้างหน้านี่สิสุดยอดและคำถามหนึ่งที่ถามว่าคำถามหนึ่งที่ถามว่าอืมมาโพสต์มาบอกว่าตัวเองเป็นเกย์ยอมรับเป็นเกย์เนี่ยไม่กลัวลูกอายเหรอคำตอบนี้ชอบมากเด็ดเด็ดพูดว่าไงเหรอโหถ้ามาอายเรื่องนี้นะไอ้เรื่องใหญ่เนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องไหน น่าจะเรื่องฟ้องกันนี่แหละเนาะไม่นั่นกว่าเหรอจริงโดนใจเออตอบแต่ละคำเน็กเน็กแบบชัดๆเด็กสมัยนี้เข้าทันสมัยนะคะพี่น้องขาดูภาพความเป็นจริงเติบโตขึ้นมามีแต่เขาจะปลื้มความเก่ง และผลงานของพ่อเขาพี่น้องคะ ไม่เด่นไม่ดังพ่อไม่ให้กลับบ้านนะลูกนะพาลูกมาออกโชว์โทรทัศน์พี่น้องสุดยอดสุดปัง ปลื้มปิตินำก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหละสำหรับแม่ๆโตเกียวที่ติดตามผลงานนะคะช่วงนี้มีแต่ยิ้มกับยิ้มฟินกับฟินเด๋อจิ้นไปนำเพิ่น